มาตัวแรกมานะครับ Golden จริงๆ Golden ง่ายสุดแล้วเนาะ เราแทงได้เลยนะครับ กดเนี่ยกดใบน้ำนะครับ ไม่ต้องกลัวสะท้อนด้วยนะ เพราะว่า มันนั้นน่ะ มันไม่สะท้อนอยู่แล้ว นะครับ เฮ้ยจริงๆไอ้ตัวเนี้ยผมว่าใช้ Earth Drive ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวธาตุ มันเป็นตัวนั้นนะครับ มันเป็นตัวธาตุลมนะครับ ลองใช้ Earth Drive เลยครับ เห็นปะมันง่ายนะ 30,000 ง่ายไหม อันนี้ผมใช้ Earth Drive ก็ได้นะตัวเนี้ยโคตรง่ายเลยเดี๋ยวดูนะ ไม่ติด stone เพราะมีใบ def นะครับดูดิ easy ไหม ไม่มีใดๆนะดูดิหมอบแล้วครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมเคลือบไฟ แล้วก็แทงเลยนะครับ แทงไป 30,000 ก็จริงๆผมต้องแทง 300,000 นะ อันนี้แทง 30,000 เพราะว่าโดน nerf damage จาก Green Aura ไอตัวนี้ผมก็แทงเลยแล้วกันนะ ไม่มีอะไรเลยครับ ไอห่าหมามันร้องเลย ได้ยินเสียงหมาผมร้องว่า ไอห่ารอแป๊บนึง รอแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ แป๊บนึงนะ อันนี้ผมใช้ Earth Drive เลยก็ได้นะ ก็ ง่ายอยู่แล้วนะครับ มันเป็นธาตุไฟนะ ลบแลนได้ด้วยนะ ดูดิ เห็นป่ะ แลนแบ่งเลย easy ไหม <laughs> โคตรง่าย รู้ป่ะ ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะ คุณมันโทก็สุดเหมือนกันนะ คุณมันโทเขาเล่น PP นะครับ แล้วก็เล่น ROYALGUARD สายแลกเลือด ไม่มีอะไรเลยนะ ตัวนี้ก็ easy นะครับ Earth Drive 37,000 นะครับ แรงนะ จริงๆ แทงประมาณ 300,000 นะ รู้ป่ะ อันนี้ AGI Up จริงๆ AGI Up อะมันมีวิธีหนึ่งคือใส่รองเท้าตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็น perfect hit ประมาณ 40% นี่ไง ได้อยู่นะครับ มันลดเท่าไหร่วะเนี่ย ลด10,000 เดียว <laughs> เพราะว่ามันเป็นธาตุมืดมั้ง ถ้าพวกธาตุดินน้ำลมไฟมันจะตีไม่ค่อยเข้า น้อยไปลดน้อยไป <coughs> เดี๋ยวเอา banishing point แล้วกัน ตัวนี้เป็น demi human นะ เดี๋ยวลองดูนะว่าแทงเท่าไหร่ 30,000นะเร็วกว่าเยอะนะเมื่อกี้เราแทง10,000เดียวเอง โอเค easy ไหม อันนี้ก็ไถได้นะ คุณเล่น Earth Dice ไถได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำของอีกทีนึงนะใครที่อยากดูของเดี๋ยวผมขอจบ100ชั้นก่อนเดี๋ยวผมจะแนะนำ ของทุกสายเลยแล้วกันนะ ของที่ผมเล่นนะ Royal Guard เนี่ยเผื่อใครอยากเล่นตามนะครับเพราะว่ามันเล่นโซโล่ได้แล้วก็เล่นง่ายปั๊มใช้น้อยตัวมันถึกด้วยนะครับ คุณเห็นว่าเมื่อกี้ผมใช้อะ16,000แปลว่าเล่นนั้นดีกว่านะครับเล่น Vanishing Point ดีกว่า Vanishing Point แรงกว่าจะจบบอส โอเคเห็นปะ monster ทำอะไรเราไม่ได้เลยน่าจะไม่ถึงแล้วมั้งน่าจะราคาไม่ถึงล้านแล้วนะครับแต่ก่อนการ์ดเซอร์เรนนี่ใครได้มาโคตรว้าวเลยนะ อันนี้ผมใช้เป็นนะ ไม่ต้องเจาะแล้วมั้งแทงไปเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเจาะนะ แทงไปเลยดีกว่าไหมผมว่าแม่งโคตรง่ายเลยดูดิ easy จัดเลย ไม่มีปัญหาเรื่อง Boss AGI Up ด้วยนะเพราะว่าเรามี Perfect Hit อะ พวกสายเวทอะสายเวทไม่ค่อยกำหมัดอย่าง Sorcerer อะไรเงี้ย ผมไปดูคุณโอบิ๊กนี่คือโคตรสบายเลยนะ เขาใช้วางไอ้นั่นอะวางเขาเรียกอะไรวะ วางพายุแล้วก็ skill ลงพื้นนะครับแล้วก็ตอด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 ไปเรื่อยอ่ะสบายจัดเลย <coughs> อันนี้ผมใช้ธาตุตีดีกว่า ตัวนี้มันเป็นโกดนะ แต่ผมติดใหญ่แม่งเลยตีไม่ได้ โดนปะตีโดนอยู่ 9,000 นะตัวนี้มันไม่มีท่าชนะนะ ได้แค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่มีท่าชนะ คือมันตายยากแค่นั้นเองอ่ะ มันไม่มีอะไรเพิ่มนะทุกคนมันตายแค่ตายยากเฉยๆปั๊มขึ้นไปอ่ะนะครับ แนะนำว่าต้องเล่นอย่างนั้นเลย เอ้ยอันนี้บอลแล้วเหรอ แป๊บนึง อันนี้ด็อปเปอร์นะจริงๆด็อปเปอร์มันจะตีไม่ให้เข้าแต่เลือดมันน้อย10,000เดียวลด10,000เดียว ใช้ด็อปเปอร์อันนี้ผมไม่ชนแก้วนะ เพราะว่าเห็นเลือดมันน้อย ดูเข้มๆ <laughs> ทำไมโดนพ่นไฟเห็นเขาบอกว่าโดนพ่นไฟแรงมากเลยนะ คุณทักษิณแกบอกว่าโดนพ่นไฟตาย เดี๋ยวผมกดไฟก่อนดิ ออกหลอดนี่คือไม่มีอะไรเลยนะออกหลอดกับออกฮีโร่ไม่มีอะไรเลย <laughs> เล่นกระบี่กระบองเพื่อมาเป็นรูนไนท์ใช่ไหม อันนี้ดักหลอดนะแทงอยู่ 20,000 นะครับยังไม่เปลี่ยนนั้นเลยยังไม่เปลี่ยนเจาะเลยผมลืมเปลี่ยนเจาะ แต่ผมเปลี่ยนเจาะแป๊บนึง ง่ายไหมทุกคนรู้สึกว่าง่ายไหม ไม่รู้จะพูดยังไงก็ถือว่าง่ายมากๆนะครับเรียกว่าง่ายมากๆเลย แทง 30,000 นะครับ นี่ไปบอก GAT เอาออร่าม่วงเข้าได้แล้วออร่าเขียวเอาไม่อยู่แล้ว <laughs> ก็เยอะอยู่นะ มันพูม่าได้ไงวะอ๋อมันใช้พูม่าได้เหรอ เนี่ยแทงเลยครับไม่มีอะไรเลยตัวนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ตัวนี้มีแค่ skill แกนคอร์ส dark อย่างเดียว แต่มันมีพูม่าด้วยแหละไอฮา <coughs> มันมีพูม่าว่ะเพิ่งรู้วะเนี่ยเพราะทุกทีผมแทงแป๊บเดียวแตกแล้ว เฮ้ยเราชนแก้วยังวะ เราชนแก้วแล้วเนาะ นานอยู่นะเพราะว่าเลือดมันประมาณ5 ล้านนะครับ ต้องเดินออกจาก ลำบากตรงนี้นิดนึงอ่ะติดพูม่านิดนึงนะครับ ตรงนั้นไม่มีอะไรละแทงอย่างเดียว อย่าลืมพานาเซียแม่งติดเคิร์ดรัวๆนะครับ แต่แทงโดนตลอดเลยตัวนี้ไม่มีเอจีอัพหรอวะ เอ้ย damage heal แป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้ผมใส่เป็นเจาะ demon ถูกต้องนะ เจาะ demon ถูกต้องนะครับแต่เมื่อกี้เราไม่ได้กดยาสุดใช่ไหม ถ้ากดยาสุดก็น่าจะได้ประมาณ 30,000 นะผมว่า 30,000 นะ 28,000 ยืนแทงได้เลยนะครับจริงๆอ่ะ โอเคการ์ดมาตกปะ เรียบร้อย0นะครับ โอเคถูกต้องหมดแล้ว แทง 50,000 นี่คือผมแทงธรรมดา 500,000 นะ ถูกไหม แทงธรรมชาติ 500,000 นะ ก็คือโคตรแรงนะ 500,000 นี่ถือว่าแรงมากๆนะ แรงปะ 500,000 ถือว่าแรงมากแล้วนะ แต่บอสตัวนี้เลือด6 ล้านนะ easy ปะโคตร easy เลย Earthquake แม่งก็ไม่ทำอะไรเลย เฮ้ยแต่มันตีดูมันตีดิ ตีแรงมากเลย <laughs> จบ easy จังหวะที่มันตัวแดงแล้วตีไม่โดนนะครับ ต้องใช้นะ โอเค น่าจะหมดแล้ว มาก่อน รอบนี้ โอเคแล้ว เอาเครื่องมืดจังวะ <gasps> ยังไม่เครื่องมืดด้วยเมื่อกี้ โอเค แทง แทงประมาณ 370,000 นะครับ แรงมากแล้วนะ ยังไม่มีกูมนะ ถ้ามีกูมผมว่า 500,000 ได้เลย แต่ตัวมันถึงเมื่อกี้มันแอสซัมตัวเองใช่ปะ ต้องอดทนนิดนึงนะ เลือด3 ล้านเองนะครับ อันนี้ใกล้ตายแล้ว โหตีโคตรแรงเลย ตีแรงไปไหนวะเพื่อน โหเนี่ยปั๊มแม่งสำคัญเลยอะ ที่เห็นที่มันตีช้าๆเพราะว่ามันมิดนะ วาตัวตึง <coughs> โคตรตึง สำหรับเบลเซบับ ผมต้องใส่เจาะเดมอนก่อน นี่ไงเบลเซบับมาแล้ว เฮ้ยรอให้มันแปลงร่างก่อน เมื่อกี้มันเกือบแล้ว เกือบแปลงไม่ทันนะ ผมหยุดมือไว้ก่อน ไอตัวนี้จริงๆต้องเคลือบลมด้วยนะ ถ้าจะให้มันแน่นๆเลยคือแทบจะไม่แตกเลยนะ เพราะว่ามันเก่งแค่ลูกน้อง แล้วมี catching เห็นป่ะเนี่ย catching ลดแค่เนี้ย ถ้าคุณกด defender อีกนะ ไม่เข้าเลยอ่ะ คือดู catching นะ เข้าเท่าไหร่ คือเนี่ยยืนอย่างเงี้ยได้เลยอ่ะ ยืนอย่างเงี้ย ยืนตีอย่างเงี้ยได้เลยครับ เพราะว่ามันจะไม่มีวันเข้าเลย แล้วแบบมันจะเข้าไหม ไม่มีวันเข้าเลยนะ คุณเห็นข้างบนมันมีหลอดไล่เออร์ไดไหม เพราะว่ามันใช้ skill นี้ มันใช้ skill เพิ่มไล่นะครับ มันมี skill หนึ่งเพิ่มไล่ปะ skill หนึ่งเพิ่มไล่นั่นแหละ แต่ก็น่าจะเล่นจบได้นะ เพราะว่ามันทำอะไรเราไม่ได้แล้วอะ แค่ยา regen ผมก็เกินแล้วมั้ง จำได้ไหมจำตอนที่ผมเล่น Rune Knight ได้ป่ะที่ผมฟันทีละ 6,000 นะ 5,000 6,000 เนี่ยคุณดูดิ Earth Drive แม่งเท่ากันเลยอะ 6,000 5,000 เท่ากันเลยเป๊ะเลย เนี่ยมัน Caching ผมติด Defender นะ ไม่เข้าอีกนะครับ Caching ใส่ Defender แต่เคลียร์ตัวแดงได้ก็ดีนะ มันจะช่วย ตัวแดงมันทำให้ Attack ลดลงนะ มันพยายาม Caching เนี่ย นี่ผมยังไม่ปั๊มไว้ไม่ปั๊มเลยสักขวดเลยนะ แปลว่าที่ยากจริงๆ ผมว่า RG น่าจะเป็น วาคิลี่แค่ตัวเดียวอะแต่วาคิลี่จริงๆก็ไม่ได้ยากมากแค่ขอแค่ยาปั๊มเยอะๆอะ ยาปั๊มเยอะๆคือจบเลยครับ ยาปั๊มเยอะๆคือจบ สรุปแล้วคือ Royal Guard ตอนเนี้ยแข็งแกร่งกว่า Rune Knight นะตอนเนี้ย <coughs> วิ่งหนีไปละ เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวผมเปิดของให้ดูแล้วก็ แนะนำให้เพื่อนๆดูนะว่ามันใช้อะไรบ้างดีป่ะ